ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou ตอนนี้เราอยู่ใน game โยกังกันเราจะมาข้ามไอเทมกันอีกแล้วนะครับนะครับ โอเคส่งสัญญาณให้น้องก่อนครับ อ่า พร้อม พร้อมอย่าง โอเคพร้อมแล้ว หายน้องหาย
물물 교환 한번 해볼까?
กด ผมแหลกหรือเปล่าเนี่ย โอเค ครับคลิปนี้ก็มาข้ามกันอีกแล้ว เสริมพลัง เฮ้ยมันเสริมพลังทำไมครับ โอ้มันไม่มีข้ามก็กดข้ามดิ เออ กดยัน แล้วกดข้าม
와우! 성공이다!
เยสได้แค่หกครับ แม่ง คือ ไม่มี อะไรวะ ครับก็ไม่เป็นไรครับได้แค่หก โอเค
빨리 받아! 팔 아프다!
อ่ะให้คืนมาเลย ปับ โอ้โหให้ตั้งร้อยเอ็มเพื่ออะไร โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาข้ามกัน ข้ามไปหน่อยอ่ะ ข้ามได้หกเองครับก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย